ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมสวนพลอยสุวรรณพันไม้ จะพามาดูทุเรียนเสริมรากนะครับปลูกในวงซีเมนต์ ต้นนี้ปลูกมาแล้วสี่สิบวันนะครับ ต้นนี้เป็นทุเรียนเสริมรากสองราก วันนี้ผมจะเสริมอีก สามราก เข้าไป ในต้นนี้ให้เขามีการเจริญเติบโตไวแล้วก็แข็งแรงขึ้นอีก เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการทำนะครับ วิธีการเสริมรากเผื่อว่า ผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะลองทำก็เรียนรู้ไปนะครับ เริ่มจากต้นแรกครับเราจะเสริมจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ แผล เราจะปาด ให้ติดด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ถ้าต้นไม่เท่ากันโดยปกติการเสริมส่วนมากแล้วก็ ต้นพันธุ์จะใหญ่กว่าต้นตอเสมอเลย แล้วก็ปาดแผลแล้วเอาติดไว้ด้านเดียว ให้เปลือกของ เขามีการเจริญเติบโต ส่งน้ำเลี้ยง ขึ้นไปได้ถ้าเอาไว้ตรงกลาง จะส่งน้ำเลี้ยงขึ้นไปได้ช้านะครับ อันนี้ต้นที่หนึ่งเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ต้นที่สองนะครับ แล้วก็ตัดกิ่งออก อันนี้แผลแรกเมื่อกี้เขาเรียกว่าการเสริมแบบเข้าลิ่มแต่แผลที่สองผมจะสาธิตวิธีการเสริมแบบปาดแปะนะครับ แผลก็ให้ปลาย ติดด้านใดด้านหนึ่ง ให้เสมอกับข้างบนนะครับ เปลือกก็ติดด้านข้างเหมือนเดิมครับ เราก็พันด้านบนให้แน่นอย่าให้น้ำเข้าได้ เสร็จแล้วนะครับสองต้น นี้จะเป็นการเสริมต้นที่สาม ต้นที่สามนี้ผมก็จะเสริมแบบเข้าริมนะครับ แผลตรงนี้เราปาด เข้า แผลของลำต้นแค่พอเห็นเนื้อไม้ ครับอันนี้ก็ เสริมเสร็จแล้วนะครับทั้งสามต้นก็จะได้ออกมาในรูปแบบนี้ครับ แล้วเราก็จะทิ้งไว้ ปล่อยไว้แบบนี้ครับประมาณเก้าสิบวันครับแผลเขาก็จะติดสนิทดีเขาจะเริ่มติดตั้งแต่ สี่สิบวัน แต่ในช่วงที่ระหว่างการทำนี้ครับ ต้นทุเรียนต้นนี้ไม่ควรมีการใส่ปุ๋ยครับแล้วก็รดน้ำอย่างสม่ำเสมอให้พอดีพอดีแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า อีก สองสาม เดือน หลังจากที่แผลเขาติดแล้วต้นนี้จะโตเร็วกว่าต้นที่ไม่ได้เสริมไหมครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดหรือผู้ชมท่านใดที่สนใจจะเสริมรากวิธีนี้ ลองเอาไปทำดูได้นะครับหรือว่าถ้าไม่เข้าใจก็เข้ามาดูที่สวนได้นะครับยินดีให้คำแนะนำครับ ขอบคุณครับ